สวัสดีกันด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง Total Ranking กันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลย ขอขอบคุณเว็บ Cat Drum ด้วยนะคะ ที่ให้ข้อมูล เพื่อนๆรู้ไหมว่าบนโลกของเรามีสถานที่ที่สวยงามอีกเยอะแยะมากมาย คนบางคนก็ชอบไปเที่ยวป่า เดินเขาหรือทะเล ทุกๆคนต่างมีสถานที่ที่ชอบเป็นของตัวเอง แต่บนโลกนี้ก็ยังมีสถานที่ต้องห้ามที่ทุกคนห้ามไป ห้ามเข้าไปเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาจัดอันดับ 10 อันดับสถานที่ต้องห้ามบนโลกใบนี้ที่ทั้งลึกลับ น่ากลัว เพื่อนๆอย่าไปสถานที่เหล่านี้กันเชียวล่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยนะคะ อันดับที่ 10 เมโทร 2 Line 6 ประเทศรัสเซีย ในสมัยการปกครองของสตาลิน ประเทศรัสเซียที่สมัยนั้นเป็นสหภาพโซเวียต ได้สร้างอุโมงค์รถไฟใต้ดิน เพื่อเชื่อมไปยังสถานที่ต่างๆในประเทศ แต่มันกลับไม่ถูกเปิดให้สาธารณชนได้ใช้ อุโมงค์นี้จึงถูกสงสัยว่าเป็นทางลับสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูง เพื่อหนีขณะเกิดสงครามโลกหรือเปล่า นอกจากนี้ทางกระทรวงรถไฟใต้ดินของกรุงมอสโก ยังปฏิเสธว่าสถานที่นี้มีอยู่จริง จนกระทั่งในปี 1994 ชาวบ้านได้สำรวจไปพบสถานที่แห่งนี้ จึงทำให้ทางการจำต้องยอมรับว่ามีอุโมงค์ทางรถไฟนี้อยู่จริง แต่ยอมรับเพียงสายเดียวก็คือสาย D6 หลังจากนั้นสถานที่แห่งนี้ก็ถูกห้ามมิให้ใครเข้าไปได้อีก อันดับที่ 9 เกาะเซอร์เซ่ ประเทศไอร์แลนด์ เกาะนี้เป็นดินแดนเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในปี 1963 มันถูกใช้สำหรับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับระบบนิเวศ ว่าจะเป็นอย่างไรหากไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ เกาะนี้มีเพียงนักวิทยาศาสตร์ 1-2 คนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป โดยมีกฎว่าห้ามนำเมล็ดใดๆติดตัวเข้าไปยังเกาะ ส่วนคนอื่นๆ ห้ามเข้ามาที่เกาะแห่งนี้เป็นอันขาด อันดับที่ 8 Area 51 สหรัฐอเมริกา Area 51 อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพทหารสหรัฐอเมริกา มันตั้งอยู่ที่ 160 กิโลเมตรทางตอนเหนือของลาสเวกัส มันกลายเป็นสถานที่ลึกลับ เนื่องจากรัฐบาลสหรัฐปฏิเสธการมีอยู่ของสถานที่แห่งนี้มาตลอดจนถึงปี 2013 ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ทดสอบยานพาหนะทางอากาศของกองทัพ แต่หลายคนเชื่อกันว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับวัตถุลึกลับต่างดาว หรือเป็นสถานวิจัยสิ่งมีชีวิตนอกโลก หลายคนพยายามเดินทางเข้าไปชมใกล้ๆสถานที่แห่งนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ทางเข้าของสถานที่แห่งนี้ก็ยังถูกปิดและถูกห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นอันขาด อันดับที่ 7 เอลฮาดา กริลมาดาแกรนดี เกาะงู มหาสมุทรแอตแลนติก เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่บนมหาสมุทรแอตแลนติกนอกชายฝั่งของประเทศบราซิล เป็นที่อยู่อาศัยแห่งเดียวของงูพิษโกลเด้นแลนเฮดที่มีพิษร้ายแรง เกาะนี้ถูกปิดมิให้ใครเข้าไปเยี่ยมชม เพราะนอกจากจะปกป้องมิให้ใครต้องถูกงูพิษชนิดนี้กัดแล้ว ยังเป็นการป้องกันไม่ให้งูสายพันธุ์นี้ต้องสูญพันธุ์อีกด้วย ว่ากันว่าบนเกาะนี้จะพบงูได้ในทุกๆตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 6 ฉินชื่อหวาง สุสานจักรพรรดิฉินที่ 1 หรือสุสานจินซีฮ่องเต้ ประเทศจีน สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหลินทง เมืองซีอาน มณฑลฉานซี่ ที่นี่ถูกห้ามมิให้ใครเข้าไปเป็นอันขาด แม้ว่าจะมีการขุดพบกองทัพดินเผาในปี 1974 แต่หลังจากนั้นก็ยังไม่มีการขุดค้นพบเพิ่มจนกระทั่งปัจจุบัน เพราะเชื่อกันว่าเทคโนโลยีในสมัยนี้ไม่สามารถรักษาสภาพสิ่งของต่างๆภายในสุสานไว้ได้ อันดับที่ 5 เชอร์โนบิล Exclusion Zone ประเทศยูเครน สถานที่แห่งนี้ถูกระเบิดนิวเคลียร์ทำลายล้างในปี 1986 ทำให้มีรังสีตกค้างเข้มข้น ผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบถูกสั่งให้ย้ายออกอย่างเร่งด่วน จนกระทั่งสถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้าง อย่างไรก็ตาม ผู้เข้าชมสามารถเข้าไปยังสถานที่แห่งนี้ได้เล็กน้อย อาจจะพบข้าวของ ของเล่น หรือรองเท้าที่ถูกทิ้งไว้เนื่องจากการอพยพที่รวดเร็ว แต่ภายในจะมีบริเวณที่เรียกว่า Chernobyl Exclusion Zone ที่เป็นบริเวณต้องห้ามอย่างเด็ดขาด เนื่องจากภายในยังปนเปื้อนด้วยสารกัมมันตรังสีที่เข้มข้นอยู่ อันดับที่ 4 โพเวกเลีย ไอซ์แลนด์ เกาะโพเวกเลีย ประเทศอิตาลี เกาะลึกลับแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิโรมัน โดยสมัยนั้นเกาะนี้ถูกใช้เป็นแหล่งกักกันผู้ป่วยติดโรคระบาด ต่อมาในยุคกลางมันก็ถูกใช้เป็นแหล่งกักกันผู้ป่วยติดโรคระบาดอีกครั้ง ผู้ป่วยจำนวนมากถูกเผาและโยนลงหลุมและฝังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่ากันว่าพื้นดินของเกาะแห่งนี้ 50% เป็นซากศพเน่าและขี้เถ้าของผู้ป่วย ล่าสุดในปี 1922 เกาะนี้ถูกใช้เป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยทางจิต แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ปัจจุบันแม้เพียงชายฝั่งของเกาะ คุณก็สามารถมองเห็นโครงกระดูกของศพได้ เพราะศพเยอะมากจริงๆ เกาะแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ต้องห้าม ใครเข้าไปจะถือว่าผิดกฎหมาย อันดับที่ 3 The Catacombs กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส The Catacombs เป็นอุโมงค์ใต้ดินที่ถูกขุดขึ้นสำหรับใช้เชื่อมต่อระหว่างเหมืองใต้ดินของปารีส แต่มันต้องกลายเป็นสถานที่ลึกลับและน่ากลัว เพราะมันได้เป็นแหล่งบรรจุซากศพกว่า 6 ล้านศพในศตวรรษที่ 18 มีเพียงส่วนเล็กๆของ The Catacombs เท่านั้นที่เปิดให้ชมอย่างเป็นสาธารณะ ซึ่งภายในจะเป็นซากกระดูกคนนับพันนับร้อยเรียงกันอยู่ แต่อีก 99% ของอุโมงค์นั้นถูกห้ามให้เข้าไปชมอย่างเด็ดขาด หากใครฝ่าฝืนก็อาจจะหายตัวไปอย่างไม่มีใครพบ หรืออาจจะพบว่าคุณกลายเป็นซากศพหนึ่งในนั้นแล้วก็ได้ อันดับที่ 2 North Sentinel Island เกาะเซนติเนลเหนือประเทศอินเดีย เกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าลึกลับที่ตัดขาดจากโลกมนุษย์ภายนอก พวกเขาจะใช้กำลังและรุนแรงโจมตีผู้ที่บุกรุกเกาะของพวกเขา ในปี 2006 พวกเขาได้ฆ่าชาวประมง2 คนที่บังเอิญเข้าไปยังเกาะแห่งนี้ นอกจากนี้พวกเขายังปฏิเสธความช่วยเหลือจากรัฐบาลและผู้คนนอกจากพวกเขาจึงทำให้เกาะเซนติเนลแห่งนี้ต้องกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามที่ไม่มีใครรับผิดชอบหากคุณฝ่าฝืนเข้าไปและถูกฆ่าตายโดยชาวเกาะ เราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะคะ อันดับที่ 1 Svalbard Global Seed Vault โรงเก็บพันธุ์พืชประเทศนอร์เวย์ สถานที่แห่งนี้บ้างเรียกกันว่าคลังสมบัติวันโลกแตก เพราะมันได้เก็บรวบรวมเอาสายพันธุ์พืชที่จำเป็นต่อการดำรงอยู่ของมนุษยชาติเอาไว้ ทั้งหมดราวๆ 200 ปีมาแล้ว มันตั้งอยู่ที่หุบเขาน้ำแข็ง ส่วนลึกของวงแหวนอาร์กติก แม้จะมีภัยพิบัติจากธรรมชาติเกิดขึ้น มันก็ไม่เคยไหวติงสักครั้ง และสถานที่นี้ได้เก็บเมล็ดพืชที่ใช้เป็นอาหารของมนุษย์ไว้ถึง 100 ล้านสายพันธุ์เลยทีเดียว ถ้าเกิดวันไหนโลกแตกขึ้นมา แล้วพวกเพื่อนๆยังมีชีวิตรอดกันอยู่ ก็อย่าลืมไปที่นี่กันนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 อันดับสถานที่ต้องห้ามบนโลกใบนี้ ที่ทั้งลึกลับ น่ากลัว ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ใครดูจนจบก็ขอขอบคุณกันด้วยนะคะ ไว้เจอกับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ